ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำ
เนี่ย
papaya salad นะครับ หรือชื่อไทยส้มตำนั่นเอง หลักๆเลยก็มี อะไรนี่เขาเรียกว่า mortar ครับภาษาอังกฤษ ใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าครกนะครับ mortar
อะไรนะเพนเซอร์นะ
pestle ครับ เรียกว่าสากกระเบือนั่นเอง สากกระเบือ
Tomato
ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนที่จะทำอันนี้อะไรครับนี่
อาจิโนโมโตะ
อายิโนโมโตะ ส่วนอันสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่อะไร
มะละกอ
มะละกอ
ปะปายา
papaya ส่วนที่ถือนั่นคืออะไรครับ
อันนี้ก็มะนาวนะครับ เลมอน
เลมอนครับเลมอน
เลมอนนะครับ
อันนี้
ส่วนอันนี้คือ
มะเขือเทศนะครับ tomato ครับ
tomato ครับโอ้ ก้อนหลักๆก็มีอะไรอีกครับ
อืม
นี่
คือ
ขาดไม่ได้แล้วครับปลาแดกบอง
อันนี้คือ
พริกเทลพริกอะไรอ่ะ
พริก
ปลาร้าบอก
ปลาร้าไหมครับ
พริกอันนี้พริก pepper
pepper ครับพริก
pepper
นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ garlic
อันนี้ garlic ถ้าอีกอย่างหนึ่งนี่กาลี
garlic ขอบคุณครับ
เผื่อเขาอยาก
ผู้บรรยายหลังกล้องของเรานี่เองครับส่วนวิธีทำก็ เดี๋ยวไปตัดเอง
สัตว์ถือให้กันสั่น
ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่
กระเทียมครับ
พริกใส่กี่อันดี ถ้าใส่เยอะมันก็เผ็ดถ้าใส่น้อยมันก็ เผ็ดเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ตำสากอยูเซล่ะ
<laughs> ก็ตำก่อนนะครับ ตำให้มันเข้ากันก่อน สำหรับตำอันนี้เราจะทำตำอะไรครับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ตำ standard นี่เอง ก็ใส่ปลาร้าเข้าไป
ใส่ก่อนเลยใส่เครื่องปรุงก่อนถ้าใส่นี่ก่อนแล้วมันจะเข้ากระเด็นเข้าตา
หอมชื่นใจ
ใส่ในก่อนเลย
อันไหนอ่ะ
ปะปายา
ใส่ papaya ก่อนอ๋อใส่เข้าไปแล้วครับ
ปากมันแดงเหรอ
อ่ะ บักหุ่ง
อันนี้วิ่งดำวนดำวน
ตามด้วย แล้วก็ใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับนี่
แล้วก็
เรา ขูดให้มันเป็นเส้นเล็กๆก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปลาบักหน้าหน่อยเนี่ย
ก็ เอามาใส่แล้วก็ตำน้ำกันตำด้วยกันครับ
ทำไมรู้สึกใจเลย อันนี้ ตำไม่ก่อน
ใจเย็นนะครับ
คือตำไหม
มีดว่างก่อน
เคยไอ้เคยอะเคย
มีดว่างก่อนมีดครับมีดว่างก่อน
เอามือคนด้วย
ภาษาอังกฤษเรียกว่า ไนท์ครับ ไนท์ ก็มีดนั่นเอง
เอาลงเลยลงเลย
ลงเลยอ่ะ แซ่บ เชฟเต้ยสั่งเองครับ
ลูก บาทอะ
เสื้อหนังประเด็กหน่อยใช่ปะ
ครับน่ากินจริงๆ
นี่แบบเอาวางไว้ตรงโคกอะ ได้แล้วก็ปาลง
เออแล้ว สวดลง
เกือบ100 ลูกแล้วเด้อ
ไอ้คนเห็ดส้มตำบ่เป็นปาด อ่ะ
ปาดอีกครึ่ง
อีกครึ่ง
เออ เออลง
โอเคเอาอีกไหมครับ
ไม่รู้เลย
ตำนี้ละหลายโพดตำคงหน่อยนึง
เอ๊ะผิวดีนะครับ สรรพคุณมันน่ะทำให้ ผิวสวย
น่า
ขาวเปล่งปลั่งหน้าใสดูหน้าคนรีวิวครับ
อังกฤษด้วยดิ
ก็ไม่น่าใช่
กูลืมจานว่ะ
แต่ก็กินทุกวันก็
ลืมจาน
ขาวอยู่หรอก
อังกฤษนั่นเอง
ผมไม่ค่อยกินไง
อัน
ตำปูปลาร้า
นี้ลืมหรือเปล่า
เออ
อ้าว ตำ
โมโนโซเดียมกลูตาเมต
แล้วเต้ยชอบตำอะไร
ลงปลา
ตำปลา ปลาหรือปลาตำปลา
ก็ไปกินอยู่ป่า
ต้องไปกินอยู่ป่าเออใช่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 
ใส่หลายแสบหลายครับ
แมน
ใส่น้อยแสบหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลายไม่ยานหัวลานบอก เป็น
อ่ะพร้อมแล้ว
วัตถุปรุงอาหารยอดนิยมของคนไทย แซ่บ
มาครับ
ดูหน้าตา จะออกมา น่ากิน โอ้ย กระเด็นออกมาเลย อยากให้ผู้คนที่อยู่ในคลิปออกมา ชิมด้วยกันนะครับ เปรี้ยวปากเลยสิ
จบถ่ายคลิปดีกูดด้วยจบ
กูด เชฟเต้ยชิม
อ่ะมากินเชฟเตอร์มากิน
เนี่ยโลกดิน เอาสิ
ชิม เออครับ พาพายาสลัด เราก็จะมาชิมกันนะครับ
แล้วก็กินลูก
ตรงน้ำไม่เป็นเลย
อร่อยบอกอร่อยครับไม่อร่อยก็บอกอร่อย
ต่อไป ชิมของคน
Very good.
แซ่บ
พูดแบบควบกล้ำแสดงว่าอร่อยมาก
Very good.
ดีที่เจียด แซ่บหลาย
Very good ครับ
เอานี่
อุ๊ยอย่างนี้ต้องเบิ้ล เบิ้ลเฮ้ยเดี๋ยว
พี่คอมพี่คอม พี่คอม ต้องดู เอา รีวิวเลยครับ
กินจริงอ่ะ
กินเลย
ถามเหมือนไม่มั่นใจ
รีวิวด้วยนะ ไม่ท้องเสียพี่
Very good.
เยี่ยมเยี่ยมก็พอใช้ได้นะ
ใส่กระเทียมได้
โอเคครับ วันนี้ขอ ก็จบกันไปแล้วเอ้ยยังไม่จบนะ
ยังอยู่อีกปีนึง
ยังไม่จบนะครับ ก็อยู่ปี3อยู่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะจบไหม ใช่แล้วนอกเรื่อง
โดยเฉพาะไอ้ตัวนู้น
นี่ครับสำหรับ papaya salad ก็
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บาย แล้วเจอกัน
กระเทียมได้
ถ้ายังอยู่
ยำถึงแต่กระเทียม
เจอกันอีก